กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดทำโดยนางสาวจินตนา พานา สาขาวิชาการประถมศึกษา
Morning, teacher นา
Good morning ค่ะ Sit down.
Thank you, teacher นา
มากแข็งมาก อ่ะ โอเคนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร อ่านพร้อมกันสิคะ
คุณค่าอาหารที่ฉันรับประทาน
คุณค่าอาหารที่ฉันรับประทานแน่นอนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อาหารใช่ไหมคะ แล้วเรารู้ไหมว่าอาหารที่เรากินไปเนี่ยมันไปอยู่ไหน มันเป็นยังไง มันมีอะไรบ้าง เนี่ยครูจะให้ดูเพลงก่อนอันดับแรกนะคะเดี๋ยวจะให้ร้องดูก่อน
หมู่หนึ่งกินเนื้อไข่เมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขันหมู่สองข้าวแป้งเปลือกมันและน้ำตาลจะให้พลังหมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวมีผักมีวิตามินหมู่สี่กินผล
ไข่เมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเปลือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง
ในวันนี้เราเรียนเรื่องอาหารใช่ไหมคะ เรามาคุยเรื่องอาหารกันดีกว่า ไหนครูอยากรู้ขอคนหนึ่งคนหนึ่งเมื่อเช้า โอ้ มีจิตอาสาสองคนนะ เมื่อเช้าใครทานข้าวกับอะไรมาเมื่อเช้าอ่ะเอาอันอันก่อนเนาะ lady first อันอันทานข้าวกับอะไรมาคะเมื่อเช้า
ข้าวไข่เจียวค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเข้าเรื่องแล้วว่าอาหารหลักห้าหมู่คืออะไรนะคะ มาดูอาหารหลักห้าหมู่คืออะไร ก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูแต่ละหมู่ก็มีความสำคัญในแบบของมัน เพราะฉะนั้นเราควรรับประทานอาหารเป็นยังไงให้ครบยังไงเนี่ยจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สร้างกระดูกและร่างกายให้เจริญเติบโตอ่ะมาดูหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรตซึ่งอาหารหลักคาร์โบไฮเดรตของเรากินทุกวันเลยคืออะไร ข้าว แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเขากินอะไรเป็นอาหารหลักเขาตอนเช้า ขนมปัง เห็นไหมวัฒนธรรมต่าง แต่ถามว่าสารอาหารเหมือนกันไหม ก็เหมือนกัน ข้าวก็เป็นคาร์โบไฮเดรตขนมปังก็เป็นคาร์โบไฮเดรตพามกินข้าวกับลาบอันอันกินข้าวกับไข่เจียว ถามว่าระหว่างพามกับอันอันใครได้รับสารอาหารมากกว่ากัน พามนะคะว่าเกือบครบห้าหมู่เลยค่ะ ไปแค่หมู่ไหน
ไขมัน
ไขมันอยู่หมู่ไหนคะ
หมู่ห้า
โอเคอ่ะ มาถามตอบกัน อ่ะอาหารคืออะไรคะ
สิ่งที่เรารับประทาน
เออสิ่งที่เรารับประทานถูกต้องอ่ะทามอาหารคืออะไรคะ
สิ่งที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต
สิ่งที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต มีคนอื่นอีกไหมมีใคร
สิ่งที่ทำให้ร่างกายเราเป็นปกติ
สิ่งที่ทำให้ร่างกายเราเป็นปกติทำงานได้ตามปกติใช่ไหม
สิ่งที่ให้พลังงาน
สิ่งที่ให้พลังงานเขามีอีกไหม แล้วอาหารที่นักเรียนรับประทานให้สารอาหารใดบ้าง
วิตามิน ไขมัน
เอ้าถ้าครูบอกว่าวันนี้ครูอยากทานโปรตีนอ่ะครูควรทานอะไรดีคะ
เนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อปลา
แล้วถ้าครูไม่อยากทานเนื้อครูวันนี้ครูจะกินเจอ่ะครูไม่อยากทานเนื้อแต่ครูอยากทานโปรตีน
ถั่ว ถั่ว
ถั่วไข่มีอีกไหมอ่ะ ครูอยากกินโปรตีนครูไม่ได้อยากกินคาร์โบไฮเดรตครูจะลดน้ำหนักครูไม่อยากกินเนื้อสัตว์ด้วยครูกินเจวันนี้ครูทำบุญวันนี้วันพระ ครูอยากกินโปรตีนครูอยากกินโปรตีนอะไรถั่ว ไข่อะไรอีกคะ
ผัก
ผักให้อะไร ผักให้อะไรคะผักให้อะไร
ให้วิต
ให้เกลือแร่ เออ สติสติตั้งสติ มีใบงานให้คนละหนึ่งแผ่นนะคะ ให้เวลาทำ30 นาที เมื่อเราทำเสร็จจะมีการมาออกมาจะให้มา present จะให้มานำเสนอ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสราวุธทองหยอด เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6วันนี้จะออกมานำเสนอ ข้าวไข่ข้นมีส่วนประกอบของไข่ให้สารอาหารประเภท โปรตีน
เมนูอาหารที่ผมจะมานำเสนอคือพะโล้ พะโล้มีส่วนประกอบคือ เนื้อหมู เนื้อหมูมีสารอาหารประเภท โปรตีน ไข่มีสารอาหารประเภท โปรตีน
มีส่วนประกอบของโปรตีนนั่นก็คือ เนื้อหมูและไข่ มีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตก็คือ ข้าว และส่วนประกอบของไขมันก็คือน้ำมัน
อ่ะเราทุกคนก็ได้นำเสนอกันไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้คนละเมนูของใครของมัน ซึ่งบางคนก็เป็นยังไง ครบ 5 หมู่อย่างเช่นของไทม์คือก๋วยเตี๋ยว คือตัวอย่างจานอาหารที่ครบ 5 หมู่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แต่ว่าถามว่าเรากินทุกวันได้ไหมเมนูนี้อุ้ยครูบอกว่าเมนูนี้ครบ 5 หมู่ เพราะฉะนั้นผมกินทุกวันเลยได้ไหม ไม่นะคะ เราต้องกินแต่พอดีอะไรก็ตามที่กินมากเกินไปหรือกินซ้ำๆมันจะทำให้เราได้รับสารอาหาร เดิมๆหรือแม้แต่ ถามว่า ก๋วยเตี๋ยวครบห้าหมู่จริงไหมจริง แต่ถามว่ามีโซเดียมไหมคะในน้ำซุปก็มีเกลือมีอะไร เพราะฉะนั้นเราถึงต้อง หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกินอาหารที่มันหลากหลายให้มันครบ มันจะได้แบบดีต่อสุขภาพร่างกายเพราะฉะนั้นเราจะไปดูอันต่อไปเลยเนาะ มาเล่นเกมกันไหนๆก็เรียนมาแล้วทั้งคาบเรามาเล่นเกมกัน คนอย่าโกงเอามือจับที่หู
Sugar. Sugar.
แม่ยังไม่เป๊ะ sugar อ่ะมันออกเสียงว่า
ใครเหมือนกันเหรอครับ
ฟังฟังมันออกเสียงว่า sugar เห็นไหม G A R มันมี R sugar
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 อ่ะ sugar พูดตามพูดตาม sugar โอเคนะ
Sugar
อ่ะโอเคนะ
โอ้ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษโดนัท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 
หนึ่งสองสามอ่ะก่อนที่เราจะจบคาบนี้ไปนะคะ เรามาทบทวนก่อน วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรมาบ้างตั้งแต่ต้นคาบเลยตั้งแต่แรกๆเลยเรื่องสารอาหาร
อาหารหลักห้าหมู่
อ่ะอาหารหลักห้าหมู่
อาหารที่ฉันชอบ
มีอะไรบ้างอาหารหลักห้าหมู่
โปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่ไขมัน
โปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่ไขมัน ซึ่งก่อนที่จะจบคาบนะคะ มีงานให้ไปสืบค้น ที่ครูบอกตั้งแต่เกริ่นๆตั้งแต่ต้นคาบแล้วว่าให้เราไปทำอะไรคะไปถ่ายคลิปอะไรเอ่ย
ข้าว
คลิปการทำอาหาร ถ้าใครทำอาหารไม่เป็นให้ทำยังไง
ให้ผู้ปกครอง
ใช่ไหมเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรจำได้หรือเปล่า
อาหาร
อาหารหลักห้าหมู่แล้วเราจำได้ไหมคะว่าอาหารหลักห้าหมู่ที่เราพูดถึงหมู่ที่หนึ่ง
โปรตีน
หมู่ที่สอง
คาร์โบไฮเดรต
หมู่ที่สาม
เกลือแร่
หมู่ที่สี่
วิตามิน
แล้วหมู่สุดท้ายคือ
ไขมัน
ไขมันประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันเพื่ออะไรคะเพื่อความเข้มแข็งของทางเศรษฐกิจหรือความเข้มแข็งของบริเวณที่อยู่โดยรอบกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจึงมีการรวมกลุ่มกันเป็นประเทศอาเซียนที่เราได้เรียนนั่นแหละเราจะมาดูอาหารของประเทศเพื่อนบ้านประเทศในกลุ่มอาเซียนของเราว่ามีอะไรบ้างอย่างอาหารหมู่แรกเลยอันแรกเลย
ต้มยำกุ้ง
แน่นอนอาหารประจำประเทศไทยของเราคืออะไรคะ
ต้มยำกุ้ง
แล้วต้มยำกุ้งมีส่วนผสมของอะไรส่วนประกอบของอะไรบ้างคะ
โปรตีน
โปรตีนได้จากอะไร
กุ้ง
เนื้อกุ้งใช่ไหมคะ
ไขมัน
ไขมันได้จากอะไร
ไขมัน
มัน
มันของกุ้งอะไรอีกคะวิตามินมีไหม
มีมะนาว
ได้จากอะไรคะ
มะนาว
เมื่อเราต้มเสร็จเราก็จะบีบอะไรบีบมะนาวเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมและมีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมถ้าใครชอบกินเปรี้ยวนะคะแล้วตอนนี้ได้3แล้ว มีอีกไหม
มี
มีเกลือแร่ไหมคะ
มีพริก
มีพวกพริกพวกผักใช่ไหมคะ ได้สี่แล้ว อ้าวเหลือหมู่ไหนที่เรายังไม่ได้ เหลืออะไรคะ
คาร์โบไฮเดรต
เราได้คาร์โบไฮเดรตไหมเรากินต้มยำกุ้ง
ได้
จริงๆแล้วถ้าเรากินแค่ต้มยำกุ้งเฉยๆเราจะไม่ได้คาร์โบไฮเดรตแต่ถามว่าวัฒนธรรมหรือค่านิยมของคนไทย เมื่อเรามีกับข้าวเราต้องรับประทานคู่กับอะไรคะ
ข้าว
ข้าวซึ่งแน่นอนว่าข้าวให้สารอาหารประเภทอะไร
คาร์โบไฮเดรต
เพราะฉะนั้นได้ครบ5หมู่หรือยัง
ครบ
ครบแล้วเพราะฉะนั้นต้มยำกุ้งซึ่งเป็นอาหารประจำประเทศไทยเป็นยังไงคะ มีสารอาหารครบ
5 หมู่
ต่อไปเดี๋ยวเราครูจะเปิดคลิปให้เราดูว่าทำไมเราถึงต้องทานอาหารเป็นยังไงคะ ให้
ครบห้าหมู่
ทำไมถึงต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ เพราะอะไร เพราะฉะนั้นเรามาดูกัน ดูคลิปจบกันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่า งานที่ครูมอบหมายไปให้เราไปเมื่อวานคืออะไรคะครูมอบหมายงานอะไรให้เราไปเมื่อวาน
ทำกับข้าว
ให้ไปทำกับข้าวให้เราไปเลือกเมนูยังไงคะเมนูที่เราชื่นชอบหรือเมนูที่เราสามารถทำได้ถ่ายคลิปทำอาหารมาส่งครูใช่ไหมมีคนส่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปเปิดดูด้วยกันว่าอาหารที่เพื่อนเราส่งมาแต่ละคนเนี่ยที่เขาเลือกทำมาให้ครูดูเนี่ยหรือให้เพื่อนๆด้วยกันดูเนี่ยมันครบ5หมู่หรือเปล่ามันให้สารอาหารอะไรบ้างแล้วเราจะไปดูพร้อมกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพานุวัฒน์เทียนน้อย วันนี้จะมาทำอาหารเมนูที่ชื่นชอบคือก๋วยเตี๋ยวครับ ไปดูกันเลยครับ
เมื่อกี้เราก็ได้ดูเมนูอาหารของไทม์ไปแล้วไทม์นำเสนอเมนูอะไรกันคะไทม์
ก๋วยเตี๋
ก๋วยเตี๋ยว
ใจ
ก๋วยเตี๋ยวครบ5หมู่ไหมคะ
ไม่ครบ
ไม่ค่ะค่ะไม่ได้ใส่ผัก
ใส่
วิตามินด้วย
แน่นอนอยู่แล้วเมนูก๋วยเตี๋ยวมีเนื้อสัตว์ซึ่งให้สารอาหารประเภท
โปรต
โปรี
น
ครับ
ตีน แล้วคาร์โบไฮเดรตคืออะไรคะ มีไหม
เส
เส้้
เส้นก๋วยเตี๋ยวซึ่งทำจากแป้งเป็นพวกคาร์โบไฮเดรต
น
แล้วลูกชิ้นล่ะ
ลูกชิ้น
คาร์โบไฮเดรต
โปร
โปรตีนและ
โปรตี
ลูกชิ้นมันจะมีส่วนผสมของทั้งแป้งและเนื้อสัตว์นะคะ
คาร์โบไฮเดรต
อยู่ที่ว่าเป็นลูกชิ้นอะไร
โปรตีนคาร์โบ
เพราะฉะนั้น ถ้าเรากินลูกชิ้นเราจะได้สารอาหารถึงกี่ประเภท
สอง
สองประเภทคืออะไรคะ
โปรตีนและคาร์โบไฮเด
โปรตีนและ
โปรตีนและ
รต
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิ วสถี วันนี้จะมาทำอาหารเมนูข้าวผัด
ผม
อ่ะ
แข็ง
คนละหนึ่งแผ่นนะคะ
โอ้ตัวแทนผู้ตัวแทนกลุ่ม
แล้วก็เดี๋ยวครูจะให้เวลาในการสืบค้นตรง คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็
เราเอานั้น
ส่งงานมาให้ครูเดี๋ยวครูจะปริ้นให้ โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกผมกลุ่มเชอรี่อองลีจะมาบอกจานอาหาร ในหนึ่งวันที่พวกผมรับประทาน หนึ่งมื้อเช้าคือข้าวไข่เจียว โดยมี ข้าว คือสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มนักวิทย์น้อย วันนี้จะมานำเสนอ จานอาหารเพื่อสุขภาพ1วันกันนะครับ อาหารเช้าเราก็จะนำเสนอเป็นข้าวต้มและฝรั่งนะคะผม หมู่ที่1ก็จะมีทางด้านปู ไข่และก็กุ้งนะครับ เป็นสารอาหารประเภทโปรตีน หมู่ที่2เราก็จะนำเสนอเป็นข้าว
เราก็ได้นำเสนอไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ได้นำความรู้ที่ครูได้สอนทั้งในคาบก่อน แล้วก็คาบนี้ที่ทบทวนให้และสอนเพิ่ม ไปทำใบงานออกมาในรูปแบบจานอาหารเพื่อสุขภาพข้างหน้าครูจะพาทำกิจกรรม เราจะมาทำกิจกรรมกัน เป็นกิจกรรมสุดท้ายก่อนที่จะจบเรื่อง อาหารหลัก5หมู่
ขอบคุณครับคุณครู
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
ส
วัสดีค่ะเชิญนั่ง อย่างที่ครูได้แจ้งไว้แล้วคาบที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกัน
เล่นเกม
เล่นเกม แต่ก่อนที่จะไปเล่น เรายังจำได้ไหมว่าเมื่อวานที่เราเรียนไปเกี่ยวกับอาหาร เราเรียนเรื่องอะไรคะ
เรื่องอาหารที่ฉันรับประทานในหนึ่งวัน
เรื่องอะไร ที่ครูให้ทำกิจกรรมให้เราออกแบบอาหารที่เรารับประทานในหนึ่งวันใช่ไหมคะ
อาหารเพื่อสุขภาพ
อาหารเพื่อสุขภาพในหนึ่งวัน ซึ่งสารอาหารที่เราพูดถึงมีกี่ประเภท มีกี่ประเภทคะเมื่อวาน
สาม
ห้า
ห้าประเภทอะไรบ้าง
โปรตีน คาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินไขมัน
แล้วก็ โอเคห้าประเภทครูต้องอธิบายเพิ่มเติมไหมคะว่าห้าประเภทเนี่ยพบได้จาก
ไม่
อะไร เพราะว่ายังไง เพราะว่า
เราเรียนไปแล้ว
เราเรียนแล้วเรารู้แล้ว เอ้าถ้างั้นทดสอบในเมื่อเราบอกว่ารู้แล้ว เนื้อวัว
โปรตีน
ถั่ว
โปรตีน
ไข่ทอด
โปรตีน
ไขมัน
อาหารหลักห้าหมู่ เป็นปัจจัยที่ทำให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็จริงนะคะ แต่อย่าลืมว่าไม่ใช่แค่ทานอาหารครบห้าหมู่เราควรทำอะไรด้วยคะเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ออกกำลัง
ออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายให้มันมีความกระฉับกระเฉง ให้กล้ามเนื้อมันมีการเคลื่อนไหว แล้วก็ดื่มน้ำควรดื่มอย่างน้อยวันละกี่แก้วคะ
แป
แก้วเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อให้ร่างกายได้รับน้ำอย่างเพียงพอนะคะ จะได้ร่างกายจะได้ไม่ขาดน้ำและสุดท้ายเลยสำคัญมากเราควรพักผ่อนนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละกี่ชั่วโมง
8 ถึง 9 ชั่วโมง
7 ถึง 8 ชั่วโมงนะคะ อย่างน้อยควรพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนักเรียนเคยนอนน้อยไหมเคยนอนน้อยไหมคะแล้วสังเกตตัวเองไหมเวลาใครพูดอะไรด้วยเราจะเป็นยังไง เบลอเพราะว่าสมองเรามันเป็นยังไงคะมันล้ามันไม่ได้พักผ่อน มันทำให้เวลาประมวลผลเป็นยังไง จากที่อาจจะมีความเร็ว 100%พอเราพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอเหลือความเร็ว 10% 20%ใช่ไหมคะ ก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิต บางทีบางคนนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ เวลาเดินทางเกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดการหลับใน
อาจจะหลับในเกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นนอกจากการทานอาหารให้ครบ 5 หมู่แล้วอย่าลืมว่าด้านอื่นๆ เราก็ต้องดูแลร่างกายก็คือ ออกกำลังกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอและพักผ่อนอย่างเหมาะสมและก็เพียงพอนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูเกมกันแล้ว มีใครมีคำถามเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ไหมคะ มีไหม มีคำถามไหม มีข้อสงสัยตรงไหนไหมคะ ถ้ามีครูจะได้อธิบายเพิ่ม ถ้าไม่มีเราจะไปดูเกมกันเลยนะ ครูจะอธิบายกติกาเกมและวิธีการเล่นเกม อ่ะพร้อมหรือยังอยากไปเล่นเกมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อุ้ยเบาจังเลยเหมือนจะไม่พร้อม
พร้อมแล้วครับ
เกมของเราชื่อว่าตะลุยโลกแห่งอาหาร Healthy Food ดูนะคะทุกคนดูก่อนที่จะเริ่มเราจะมาทบทวนคำอีกก่อนรอบนึงอ่ะเริ่มจากจุดสตาร์ทเนาะสตาร์ทคือการเริ่มต้น อันนี้คำว่าอะไร
Sugar
แปลว่า
น้ำตาล
อันนี้เนื้อหมูเราใช้คำว่า
Pork
Pig อ่ะหมูเป็นตัวถ้าเนื้อหมู อันนี้ oil Papaya
Papaya.
Rice. Butter.
Butter.
เหรียญ อันดับแรกแจกหยิบคนละสี่เหรียญนะคะหยิบไว้คนละสี่เหรียญ
ของเขา
อ่านถูกได้หนึ่งเหรียญอ่านผิดเสียกี่เหรียญ
นะครับ 10
ให้ดูตามตัวเลขนะคะ
หนึ่งสอง
เอานี่ตูนเห็นได้หก
หก
หกไอ้พวกนี้ใช้คน
Pay two coin ก็คือจ่ายสองเหรียญ จ่ายไปค่ะจ่าย
ไปละสองเหรียญแล้วอ่ะ
ครับแล้วข้างในคือ
คำว่าอะไรคะ
อ๋อง่าย
อ่านจำได้ไหม
คำว่าอะไร
อุ้ยอ่านได้ง่ายจังวะ
อ่ะผักจัดอยู่ในสารอาหารหมู่ใดคะ
สามคือ
คืออะไรคะ
ไอ้อ่านได้โคตรง่าย
อ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นเราได้สองเหรียญ ถ้าตอบถูกได้สองเหรียญ ถ้าตอบผิดเสียหนึ่งเหรียญ
ขอ
โอ้ผมไม่เป็นแบบ
หนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนึ่งสอง
ขอดีๆจับจับจับ
ขอดี อาหาร
อาหารหมู่ที่ห้า
สารอาหารใด
อาหารหมู่ที่ห้าสารอาหารใดคะ
ขออย่าง
ไขมันครับ
ได้สองเหรียญ
ไอ้ตูนเลยทองเหรียญ
ครูจะไม่บอกนะคะครูจะบอกว่า
ไม่น่าจะบอก
อย่าเอาไปเอาไป
เป็นไงบ้างคะเล่นเกมกันไปเมื่อกี สนุก
สนุก
สนุกไหมคะ
สนุก
เป็นไงอาหารหลักห้าหมู่เนี่ย เรารู้สึกว่ามันยากไหม
ไม่
มันเป็นเรื่องง่ายๆใกล้ตัวเราเอง ถ้าเราเรียนเราก็จะได้รู้ว่าเอ้าวันนี้เรากินอันนี้ไปเราได้สารอาหารอะไร ร่างกายเราขาดอะไร ร่างกายเราได้อะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูเลยอยากให้เราได้รู้ พอรู้แล้วเรามีความรู้แล้วเราเอามาใช้เป็นไง เราต้องไปนั่งจำไหม ไม่ สุดท้ายพอเรามองเห็นปุ๊บเราบอกได้เลยว่า เอ้า อันนี้ให้สารอาหารนี้นี่ อย่างตัวอย่างอันนี้ เอ้าเผือกให้สารอาหารอะไรคะ
เผือกคาร์โบไฮเดรต
ภาษาอังกฤษเผือกใช้คำว่า
ทาโร่
ทาโร่อ่ะ แล้วไข่ล่ะ ไข่ให้สารอาหารประเภทอะไร
โปรตีน
ให้โปรตีนไข่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
เอ
เห็นไหมเราก็เริ่มรู้แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ เกมวันนี้ที่เราได้เล่นกันครูก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็คนที่ชนะเดี๋ยวครูมีรางวัลให้นะคะ เดี๋ยวครูจะเอารางวัลมาให้ รอรางวัลเลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนนะคะอ่ะก่อนที่จะจบคาบเรียนนี้มีใครมีคำถามไหมมีใครมีคำถามอะไรไหมคะ มีใครมีคำถามอะไรไหมมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเข้าใจมาก ไม่มีข้อสงสัยเลยเหรอคะ
ไม่มี
โอเค ในเมื่อเราไม่มีข้อสงสัย เพราะฉะนั้นครูก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องนี้เพียงแค่นี้ค่ะ
วิธีในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ ใช้วิธีการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในการตอบคำถาม มีการตั้งคำถาม และนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้จริง นอกจากนี้ยังใช้วิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน มาช่วยให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้น เกิดการคิด เกิดการนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้จริง สิ่งที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก5หมู่ ได้รู้ว่าอาหารหลัก5หมู่ประกอบด้วยอะไรบ้าง และเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป อาหารแต่ละประเภท ให้สารอาหารประเภทใด รวมถึงนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ ไปปรับใช้ในการเลือกรับประทานอาหาร และดูแลตนเองได้อย่างเหมาะสม ข้อสรุปที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจและสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งระหว่างเรียนนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ มีการกล้าแสดงออก มีการตอบคำถาม และมีการซักถามข้อสงสัยกับครูได้อย่างมั่นใจ